สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ตามภาษาครูแม้ว Channel นะคะครูแม้วจะทำ ผัดผักชายาน้ำมันหอยนะคะผักชายาหรือใบชูรสเนี่ยนะคะทุกคนตามมาดูนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยค่ะแต่ความ อร่อยของเขาจะมีคุณสมบัติคือเขาจะเหนียวนะคะ อร่อยหวานเราไม่ต้องใส่ชูรสเลยเพียงใส่แค่น้ำมันหอยใส่เต้าเจี้ยวนิดเดียวนะคะอร่อย เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ นี่เลยค่ะ กระเทียมสับหน่อยนึง ไม่ต้องให้เขาเหลืองนะคะ นี่เลย ตามด้วย เต้าเจี้ยวนะคะ พอประมาณ น้ำมันหอย เราอย่าไปใส่ชูรสนะคะเพราะชื่อเขาว่าต้นชูรสแล้วนะคะเหยาะน้ำไปนิดนึง สุกเรียบร้อย น่ารับประทานนะคะทุกคน ลองไปทำทานกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะตักใส่จานละ เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดผักชายาหรือต้นชูรสหรือใบมะละกอ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ